เจ้า เราจะมาปามาดูนี่ อันนี้เปิ้นห้องมีพัดเนาะ ภาษาภาษาพม่าเปิ้นห้องอย่างก็ ฟังไม่ได้เลยดีเปรี้ยว ห้องจื่ออย่างก็เนี่ย อันนี้เปิ้นห้องจื่ออย่างก็เนี่ย
ตัดเปี้ยวเลย
เอ้ยข้าวซอย
ซอยล่ะ
ข้าวซอย
ข้าวซอยอ๋อข้าวซอย
ประมาณ ซอยล่ะ
อืม
เปิ้น
มันห้องว่าข้าวซอย
เปิ้นก็ห้องข้าวซอยแล้ว
อืม
ซอย
ทรงข้าวซอย
อืม
ขยะเข้าใส่
นี่เจ้านี่
ร้อยร้อยหกสิบ
เปิ้นเอามาปรุงเครื่องแล้วเปิ้นจะใส่ใส่อีกล่องละสามบาทเจ้า
อืม
อันนี้อันนี้ยำเอาน่ะ
กล่อง อ๋อเป็นห้องยำเนาะยำข้าว
อืม
พม่านี่เขาเรียกว่าโต๊ะโต๊ะ
ซอย โต๊ะ
อ๋อ
อ๋อโต๊ะแปลว่ายำ
อืม
ซอยโต๊ะเป็นภาษาพม่า
ข้าว
อืม
ถ้ายำถ้ายำข้าวซอยนี่เป็นภาษาไทยใหญ่เขา
ซอยโต๊ะ
อื
ข้าวซอยโต๊ะ
ม
นี่
นั่นจ่ายตังค์หมดแล้วครับ
ยังยัง
ร้อยร้อยหกสิบอ่ะ
กี่บาทแล้วครับ
มันเล่าแรงมากเขารู้ว่าแต่ยาแต่ยาเขาเสียตรงลงน่ะ ร้อยร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบครับ ร้อยหกสิบบาทครับ เนี่ยมันมีน้ำซุปมาเลยครับ
อันนี้เป็นห้องข้าวซอยเนาะ ข้าวซอยโต๊ะ
ข้าวซอย
ข้าวซอยโต๊ะ ข้าวซอยโต๊ะภาษาพม่าแต่ถ้าภาษาไทยใหญ่เปิดก็ห้องยำข้าวซอยเนาะ
อืมโต๊ะนี่แปลว่ายำ
โต๊ะนี่แปลว่ายำ นี่เจ้าเฮาจะจ่ายตังกะเฮากินหมูตะกี้เนาะ เป็นห้องก็ไว้ตาตรกโต
รสชาติจากโล
ไว้ตาตกโต ไว้ตาตกโตเฮาเฮากินไว้ตาตกโตนี่เสี่ยงอยู่ร้อยหกสิบบาทนะเจ้า
อืม
เวลาเฮากินแล้วเพิ่นจะนับไม่เอาเนาะ
อืม
นี่ร้อยหกสิบเจ้า ไว้ตาตกโต
อืม
และอันนี้บนห้องข้าวซอยโต๊ะเนาะนี่เมื่อกี้เฮาก็ปามาดู ปามาดูวิธีการทำมาแล้วเจ้าเพิ่นก็ย้ำใส่เนาะคล้ายๆน้ำพริกเผาเนาะเป็นพริกผัดพริกคั่วเจ้าพริกคั่วใส่
อืม อืม อืม
ใส่อย่างก็ถั่วดินเหียชูรสเหียเอง
อืม
แล้วก็จะมีพริกเหียหน่อยเนาะพริกพริกส้มที่เขากินกับหมูตะเกียเจ้า
โอเค
โอเค ไป
มาตอนเย็นๆนี่มีน้ำ